ณ หมู่บ้านเล็กๆ อันเงียบสงบ ริมฝั่งแม่น้ำโขง ที่ซึ่งวิถีชีวิตของผู้คนผูกพันกับสายน้ำและผืนดินมาแต่โบราณ เรื่องราวแห่งปาฏิหาริย์ได้ถือกำเนิดขึ้นณวัดป่าอันร่มรื่น ที่มีหลวงปู่ผู้เปี่ยมด้วยเมตตาจำพรรษาอยู่ วันหนึ่ง เด็กหนุ่มชื่อบุญถูกส่งมาบวชเป็นสามเณรเพื่อฝึกสมาธิและเรียนรู้ธรรมะ บุญเป็นเด็กหนุ่มที่เฉลียวฉลาด แต่จิตใจยังหวั่นไหวไปกับสิ่งรอบข้าง วันคืนผ่านไป บุญทุ่มเทให้กับการปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัด จนกระทั่งวันหนึ่ง ขณะที่เขากำลังเพ่งสมาธิอย่างแน่วแน่ จู่ๆ แสงสว่างสีทองก็สาดส่องเข้ามาในกุฏิของเขา พร้อมกับเสียงกระซิบที่อ่อนโยน บุญเอ๋ย พลังแห่งชีวิตถูกมอบให้เจ้าแล้ว จงใช้มันด้วยสติและความเมตตา หลวงปู่ปรากฏกายขึ้นตรงหน้าบุญ พร้อมรอยยิ้มอันเปี่ยมด้วยความหวัง ท่านได้มอบพลังลี้ลับที่สามารถปลุกผีให้กลับมามีชีวิตให้แก่บุญ ชาวบ้านต่างไม่เชื่อในสิ่งที่หลวงปู่กล่าวอ้าง จนกระทั่งวันหนึ่ง เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน คุณยายใจดีของหมู่บ้านป่วยหนัก และใกล้จะสิ้นลมหายใจ ท่ามกลางความสิ้นหวังของลูกหลาน บุญได้อาสาเข้าไปในห้องนอนของคุณยาย พร้อมถือย่ามใบเล็กที่หลวงปู่ได้มอบให้ บุญค่อยๆนั่งลงข้างเตียง วางมือบนหน้าผากของคุณยาย หลับตาลง และเพ่งกระแสจิต ส่งพลังที่หลวงปู่มอบให้ ชั่วขณะหนึ่ง ความเงียบเข้าปกคลุม บรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียด ทันใดนั้น คุณยายก็ค่อยๆลืมตาขึ้น หายใจอย่างแรง และส่งเสียงเรียกหาลูกหลาน ปาฏิหาริย์นี้สร้างความตกตะลึงแก่ชาวบ้านทุกคน เสียงโห่ร้องด้วยความดีใจดังกึกก้อง บุญกลายเป็นที่เคารพรักของทุกคนในหมู่บ้าน เขาใช้พลังนี้ช่วยเหลือผู้คนมากมายที่เจ็บป่วยหนัก หรือใกล้จะเสียชีวิต แต่แล้วข่าวลือเรื่องพลังวิเศษของบุญก็ไปเข้าหูของเสี่ยใหญ่ นักธุรกิจผู้โลภมากจากเมืองหลวง เขาเดินทางมาที่หมู่บ้าน หวังจะช่วงชิงพลังนี้ไปเพื่อผลประโยชน์ส่วนตน เสี่ยใหญ่พยายามติดสินบนและข่มขู่บุญ แต่บุญไม่ยอม เขาเชื่อมั่นในคำสอนของหลวงปู่ที่จะใช้พลังนี้เพื่อช่วยเหลือผู้อื่นเท่านั้น การเผชิญหน้าระหว่างความดีและความชั่วกำลังจะเริ่มต้นขึ้น ณ หมู่บ้านเล็กๆ แห่งนี้ เรื่องราวแห่งปาฏิหาริย์และศรัทธาของสามเณรน้อยจะดำเนินต่อไปอย่างไร